สวยนะแบบนี้ หันมาหน่อยสองคนนั้นน่ะ ดาว หันมาหน่อย ถือให้ด้วย ของขวัญมาฝาก มากันสามคนนี่แหละ แต่ก็มีคนอื่นด้วยนะ ไหน บ้านหลังไหน เนาะ เคยมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าจำไม่ได้กัน
มุมนั้นก็เป็นต้นไม้เห็นไหม
ถ้าจะจำต้นไม้ก็ มาแล้ว สวย เนี่ย บ้านเล็กที่ไหนก็ไม่รู้นะ นู่นทางนู้น ทางนี้จะเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์ เป็นบ้านอพาร์ตเมนต์ สองคนเดินไปก่อนนู่นแล้ว สั่นๆนิดนึง เดินตามเขา
พาเป็นเมา
เรียบร้อยไป มันเป็นสั้น ดีดหูแล้วบอกลูกสาวย่าให้อย่างแต่ง ไข่ตะบะลูกมือไม่ได้ดูกระดาษ
ใคร
เอมิลี่
ปูในแมนโดนแกล้งเหรอ
ใครจะกล้าแกล้งยังไงดี
อุ้ยเด็กเนาะมันก็อันนี้กันจะตายค่ะ
มันเลยเกลียดผู้ชาย
โอ้เด็กผู้ชายแกล้ง
ป้ากินเถอะ
เดี๋ยวก็ถ่ายรูปยังไม่เสร็จ
ถ่ายรูปอยู่เหรอ
กำลังตอบปะล่ะ
มี
มีแล้วที่ทำอยู่